สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ มาใหม่ค่ะมาใหม่ เมื่อกี้ตกเวทีเจ็บมากเลยนะสะเทือนไปอ่ะดูสิยอกหลังเลยทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็แวะมาทักทายได้นะจ๊ะ เฮ้ย <laughs> ใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ยใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างทักทายหน่อยนะคะทักทายเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย ปวดหลังอะทุกคน <coughs> ใครเข้ามาแล้วบ้างทักทายหน่อยแล้วเดี๋ยวนะ มาใหม่มาใหม่อีอี <laughs> ตลกตัวเองน้องฟ้าบอกว่ามาอีกไหม <laughs> สวัสดีจ้ะน้องฟ้า คุณหลานมานี่เร็วมาทักพี่ฟ้าหน่อยลูกมาเร็ว มาทักพี่ฟ้าหน่อยเร็ว เรียกหลานมาทักน้องฟ้า สวัสดีค่ะ2 ล้านคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณหลานมานี่เร็วค่ะ มาทักพี่ฟ้าหน่อย
พี่ฟ้าน้องมาตอนไหน พี่มาตอนไหนจ๊ะ
มา ไปสวัสดีพี่ฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bayan Channel นะคะ
นี่มาเป็น step ไม่ได้สอนนะคะบอกสวัสดีพี่ฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้าค่ะ
พี่ฟ้าสบายดีไหมคะ
พี่ฟ้าสวัสดีนะคะ
ถามพี่ฟ้าหน่อยพี่ฟ้าหายปวดหัวยัง
พี่ฟ้าหายไปคุณแม่ยัง
น้องถามว่าพี่ฟ้าหายปวดหัวยังพี่หมอมสวัสดีค่ะพี่หมอมขอบคุณพี่หมอมมากนะคะที่เข้ามาทักทายหนูนะคะ
ไม่ดูของตัวเอง
วันนั้นหนูเข้าไปดูพี่ผู้หญิงอ่ะแฟนพี่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ2 ครั้งเข้าไปไลฟ์สดอยู่นะคะหนูก็เข้าไปเปิดไว้หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ <coughs> วันนี้หนูมาขายอันนี้ค่ะมาขาย <laughs> มาไลฟ์ขายของกัน <laughs> มาขายใบเหลียงนะคะใบเหลียงท่านทันหายไปไหนแล้วท่านทันกลับมาคุณหลานอุ้ยอย่าเล่นเดี๋ยวมันแตกใส่นะลูกเดี๋ยววันนี้พี่หยันน่ะ จ <coughs> ริงๆพี่หยันซื้อมาเมื่อเช้าเนาะ พี่หยันก็กะว่าจะทำใบเรียกว่าอะไรนะ
ใบขนมมั้ง
ไม่ใช่จะเอาทำใบเหลียงผัดไข่วันนี้จะทำ 2 กำเลยนะคะ
อ๋อ เหรอ
ทำด้วยขายด้วยนะคะน้องฟ้าบอกสวัสดีพี่ฟ้า
เหรอ
ดูนะนางแสบมากเวลาพี่พูดอะไรกับนางนางก็จะแบบเหรอนะคะ นึกว่าอยู่อะไรนะ เดี๋ยวนะคะ นึกว่าอยู่ เอ๊ะมออยู่เดอะมอลล์ใช่ไหมคะหนูเคยอยู่เดอะมอลล์บางแคค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูย้ายกลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้วค่ะพี่หม่อมคะหนูอยู่บางแคเมื่อก่อนนะอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคนะคะ พี่ฟ้าบอกว่าสวัสดีจ้าได้ยินไหม <laughs> เดี๋ยวนะคะ ปวด แขนแตนตอดอ้าวจริงเหรอหนูไปทำอะไรมาโดนแตนตอด ถามหลานพี่สิหนูเคยโดนแตนต่อยใช่ไหมคะกี่รอบกี่ตัวลูกเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟ้าฟังหน่อยว่าหนูโดนไปกี่ตัว หน้า
20 ตัว
นางโดนต่อยจนหน้านี่แบบระบมหมดเลยนะโดนตัวแตนต่อยหลานพี่เนี่ยจนไข้ขึ้นเลยใช่ไหมคะหนูไม่สบายเลย โคตรขำนางอ่ะหนูอยู่ใต้ค่ะพี่หม่อมค่ะหนูย้ายมาอยู่ใต้แล้วพอดีว่าไปไหนเลยแล้วก็พ่อแม่หนูเขาก็เป็นห่วงแล้วก็ <clears throat> อยากให้กลับมาอยู
อยากดูเป็นบ้าง
่บ้านก็เลยแบบว่าตัดสินใจเลยก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะอยู่กรุงเทพมา13-14 ปีได้นะคะก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะย้ายของย้ายอะไรกลับมาอยู่บ้านหมดเลย
จำได้
หนูอย่าเอาไปนะลูกเดี๋ยวไม่มีอ่านให้อ่านก่อนค่ะฝนตกแล้วมาเร็ว
อะไรอ่ะ
มานี่เลย
ต้องของตัวเองใช่ไหม
ก็แบตมันหมดเอามาให้อ่านก่อนเดี๋ยวคืนค่ะ นางห่วงโทรศัพท์แม่นางนะคะบอกสวัสดีจ้าแสบเด็กดื้อนะคะจ้าน้องแสบนะน้องดื้อนะ
เอ้
<laughs> เด็กดื้อตัวแสบเนาะ
ยเดี๋ยวก็เดิน
น้องฟ้าโดนแตนต่อยกี่ตัวน้องโดนเมื่อไหร่หายหรือยัง <laughs> ไปทำอีท่าไหนโดนต่อยเนี่ย
เดี๋ยวก็เดินเลยแต่เดี๋ยวเนี้ย
<laughs> เจ็บไหมอ่ะโดนต่อยอ่ะพี่ว่าโอ้โหคงจะแบบระบมเลย
เขาไม่เจ็บหรอกนี่เขายังจะเจ็บกับน้องมั้ง
เขาไม่เจ็บเลย <laughs> หลานบอกว่าคงไม่เจ็บหรอกมั้งโดนต่อยนะคะหลานสาวค่ะเป็นลูกของน้องสาวค่ะพี่หม่อม หลานค่ะนางดื้อมากสวัสดีสวัสดีลุงหม่อมก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงหม่อม
สวัสดีค่ะลุงหม่อมนะคะหลานทักค่ะหลานสาวน่ารักนะคะอ๋อจ้านะคะน้องฟ้าเป็นยังไงบ้างอ่ะอ๋อไปเก็บดอกมะลิค่ะ <laughs> โอ้ใช่ใช่ แตนตัวต่อเนาะมันจะชอบอยู่ตรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดอกไม้เนาะ
ไม่มันอยู่ในต้นไง
มันอยู่ตรงดอกมันชอบไปกินเกสรดอกไม้ไงเนี่ยพี่ฟ้าโดนเนี่ยพี่ฟ้าไปเก็บดอกมะลิ
ไหนอะ
แล้วพี่ฟ้าก็โดนต่อยเนี่ยพี่ฟ้าเล่าให้ฟังอยู่
ไหนอะ
เออนั่นแหละ Bayan น้อยค่ะอันนี้หน้าเหมือนหนูไหมคะหลานหนูอะ <laughs> หน้าเหมือนหนูไหมคะพี่หมอม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหน้ากลมเหมือนกันเลยนะคะประมาณ4 โมงแล้ว
มีคนมาพูดเหรอ
ฮะ
เขาเขียนเป็น
เขาพิมพ์มาไงแล้วก็
เขาเขียนเป็นเหรอ
เขาพิมพ์มาแล้วก็อ่านให้ฟัง
เขาเขียนเป็น
นี่ไงอ่านสิ
เขาพิมพ์เป็นเหรอ
พิมพ์เป็นใครจะเหมือนน้องล่ะชอบส่งภาษายืมๆให้ตลอดเลย
ถ้าเขียนไม่เป็น
น้องฟ้าที่บ้านฝนตกไหมลูก
ฝนตก
เดี๋ยวพี่จะให้ดูบรรยากาศบ้านพี่ตอนนี้นะจะบอกเลยว่าตอนนี้คือทุกคนน่ะหนีพี่ไปหมดเลย <laughs> ทุกคนหนีดิฉันหมดเลยนี่ให้ดูบรรยากาศนู่นเห็นไหม โอ้มืดมืดฝนกำลังจะมานะคะ สวัสดีครับพี่ช้างพี่ช้างมาแล้วนะคะ อ่ะ <laughs> มาให้นั่งแล้ว
ไม่เดี๋ยวฉันจะเป็นบายัน
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
ฉันจะเป็นบายันคนเดียว
โอ้ฉันจะเป็น Bayan คนเดียวนางจะยึดเวทีหนูแล้วค่ะพี่ช้างสวัสดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ช้างที่แวะเข้ามาทักทายน้องนะคะ
มีพี่ช้างมาแล้ว
เปิดเป็นแล้วเปิดสร้างรายได้ของเฟซของเวลาไลฟ์สดได้แล้วเมื่อกี้ลองเลื่อนเลื่อนดูไปแล้วมันบอกให้ตั้งค่าสูงสุดเนาะหนูก็เลยไปตั้งค่าสูงสุดเลยหนูอย่าเอาไปเดี๋ยวไม่มีอ่านมาให้อ่านก่อนค่ะหนูอ่านไม่ได้ไงเอามาให้ก่อน
นี่ลองดูดิกระดิ
พี่ช้างหนูมาไลฟ์สดขายผักพี่ช้างสนใจไหมคะ
ไม่สนใจ
เป็น
เขาไม่สนใจเหรอน่ะ
ใบเหลียงนะคะใบเหลียงผัดไข่อย่าเสียง
ไม่ใช่ใบเลียงใบเลียง
ใบเหลียงผัดไข่นะเอาไปทำใบเหลียงผัดไข่ได้นะคะกำละ20 บาทหนูเอามาโทรศัพท์ไม่ดื้อค่ะ
ของอ่ะหนู
เอามาเดี๋ยวนี้ฉันขอมาแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะพูดง่ายๆรอดียะ ค่ะ พูดง่ายๆค่ะจะอ่านไม่มีอ่านเห็นไหมพี่พิมพ์มาอยู่นะคะ
ไม่
<coughs> นางจะยึดโทรศัพท์คืนนะคะนางห่วงโทรศัพท์แม่นางเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขอทักทายก่อนนะ
เจอดีแน่
พี่หม่อมบอกว่าอยู่ใต้เหรอใช่ค่ะน้องฟ้าบอกปวดแขนเต้นตอดนะคะน้องฟ้าโดนไปกี่แม่แล้วเนี่ยกี่ตัวกี่ตัวนะคะแล้วก็น้องมอมนะคะพี่กัปตันช้างทักทายจ้าแล้วก็พี่หม่อมบอกว่าสงสัยแล้วก็หัวเราะน้ำตาแตกมานะคะสวัสดีครับพี่ช้างนะคะทักทายนะคะน้องฟ้าโดนแตนต่อยกี่ตัวลูก <laughs> โดนมันตอดมาจนบวมเลยใช่ไหมโอ้แต่ว่าพี่ก็เคยนะตอนเด็กๆอ่ะเดินโดนหลายตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะเอาน้ำหน่อยเมื่อกี้ได้กินน้ำหน่อยเดียวเอง
ทุกคนกินน้ำไหน
หนูจะกินน้ำใช่ไหมคะ
อยากน้ำ
อยากกินน้ำเย็นละสิ
อะไร
ขอป้ากินก่อน
<laughs> ป้าเลยเหรอ จบคลิปตอนนี้เลยนะ
อย่าไปปิดอย่าไปยุ่งอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น อ่ะ <coughs> อากาศแบบคึมๆมากเลยนะตอนเนี้ยน้องปลาที่บ้านฝนตกไหมพี่หม่อมฝนตกไหมคะที่บ้าน พี่หม่อมเป็นคนจังหวัดอะไรคะพี่หม่อมเป็นคนจังหวัดอะไรคะหนู
ฝนตกค่ะ ฝนตก
เดี๋ยวไปชนเดี๋ยวไปชนนะคะ
ก็ ฝนตก
หนูออกมาตรงนี้
จีมีละ
โทรศัพท์โดนน้ำน้ำหยดใส่
มึงชันมึงชันมึงชัน
เสียงมันดีเลยอ่ะ
มึง
เล่นแมวอีกแล้ว
อ้าวก็บอกว่า
ฮัลโหลทุกค
ให้หาทางก่อน
นทุกคนยังอยู่ใช่ไหมคะทุก
ฮัลโหลทุกคนนี่ก็ยังอยู่นะคะทุกคน
คนยังอยู่ใช่ไหม นี่เราจะให้ดูน้องแมวน้องปลาน้องแมวของพี่ ชื่อน้องตันฟู หนูชื่อน้องคังฟูค่ะหนูจะมาช่วยขายผักนะคะวันนี้นะคะ
ดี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 
น้องฟ้ายังอยู่ไหมอ่ะ เอาเพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ยไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยอ่ะ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีพี่สมยอมด้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่สมยอม
สวัสดีค่ะพี่สมยอมนะคะน้องน้องรอเดียทักทายพี่สมยอมนะ <laughs> พี่สมยอมก็อยู่นะคะตอนนี้พี่สมยอมจอบอยู่นะคะเมื่อกี้มาช่วยลบมาช่วยปลดซ่อนให้นะคะน้องฟ้ามาคุยกับพี่แล้ว <coughs> เพื่อนหายไปไหนหมดนะน้องย้ายมันปีนหัวเลยเดี๋ยวมันโดนมันมีเห็บอ่ะไม่เอา นี่เห็นไหมตอนนี้
มันไม่มีเห็บ น้องหาเห็บให้มันตั้งนานแล้ว
อ๋อน้องหาแล้วเหรอถ้างั้นน้องก็อย่าเอามาปีนนะไม่เอาเดี๋ยวกลัวเห็บ
มันหา มันหาเห็บให้มันแล้ว
<laughs>
เอาเห็บ
เดี๋ยวน้องฟ้าก็บอกว่าแต่นะบรรยากาศน่าอยู่ใช่ค่ะแถวบ้านมันแต่ว่าฝนมันจะตกบ่อยมากเลยค่ะพี่หม่อมเป็นคนจังหวัดอะไรคะ <coughs> เดี๋ยวนะ ตกค่ะตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ครึ้มๆอีกใช่บ้านพี่ก็ครึ้มๆตกๆอยู่อย่างเงี้ยวันนี้ทั้งวันเหมือนกันเนาะแล้วก็น้องฟ้าก็หัวเราะน้ำตาแตกมารอดียะได้พอได้ <laughs> พอได้เลยใช่ไหมก็นะรอดียะพอได้มากเลยทำเอิดด้วยนะคะเอิดแรงๆเลยแล้วก็บรรยากาศน่าอยู่นะคะแล้วก็
เฮ้ย หยุดแน่นี่
เสียงดังอ่ะโดนเดี๋ยวนะโดนสองแม่ค่ะแต่ตอนนี้คันตรงจุดแดงๆที่มันตอดใช่น้องฟ้าไปเกามันนะเดี๋ยวพอเกาเนี่ยมันจะทำให้เป็นแผลเป็นนะน้องฟ้าต้องเอาแบบยาหม่องอะป้ายบ่อยๆนะคะ
ไม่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 ได้
เอายาหม่องป้ายนะ
ว้ายไปไม่ได้
ป้ายได้สิ
มาต้องใช้มะนาว
โอ้ยให้เอามะนาวอะ แล้วก็พี่หม่อมบอกว่าอยู่กทมจ้าโอเคค่ะพี่หม่อมนะพี่หม่อมอยู่กทมนะคะแล้วก็
เจอดีน่า โอ้พมโอพมเอเอ
เดี๋ยวนะหนูจำได้เดี๋ยวนะพี่หม่อมเหมือน
เอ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  เอ เอเอกลับบ้าน
หนูเคยไปหาพี่หม่อมคลิปนึงอ่ะหนูจำได้แหละว่าพี่หม่อมอยู่แถว ไม่แน่ใจว่าแถวเดี๋ยวนะ น้องเข็มไหมพี่หนูไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าจำผิดคนหรือเปล่านะคะ <coughs> แล้วก็ <coughs> แล้วน้องฟ้าต้องไปฉีดยาไหม ลายเหมือนที่บ้านเลยจริงเหรอน้องแมวใช่ไหม
หัวหยัน
นี่
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องดังคือนะคะ
หนูชื่อน้องกังฟูค่ะ นี่ลายเหมือนที่บ้านเลยใช่ไหมอ้าวแล้วทำไมน้องมันตัวเปียกอ่ะหนูไปจับมันโดนน้ำเหรอ
ดึกแล้ว
เออไปแกล้งมันนี่นางกังฟู นางกังฟูช่วงนี้นางจะมาอ้อนพี่มากเลยนะน้องฟ้า อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องเป็นผู้สาวนะคะผู้สาวน้องกังฟู
น้องกังฟูผู้สาวมานี่
<laughs>
มาได้เลยเจ๊เก่งมาก
เดี๋ยวนะคะอ๋อใช่ใช่อยู่บางขุนเทียนใช่ใช่บางขุนเทียนแล้วก็ลายเหมือนที่บ้านเลยค่ะหมายถึงน้องแมวนะคะน้องฟ้าบอกเนาะ
น้ำมันนี่
พี่หมอม <coughs> วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะพี่
ทุกคนค่ะ
หนูเข้าไป
ทุกคนนี่คือชื่อกับคุณนะ
เดี๋ยวนะช่วงประมาณ 2-3วันที่ผ่านมาเนี่ยหนูเข้าไปเปิดจอบพี่ผู้หญิงไลฟ์อยู่เนาะหนูไปเปิดหนูไม่ค่อยได้ทักใครเพราะว่าหนูยุ่งๆหนูเปิดทิ้งไว้4-5
เอาทักทายแม่อีกนี่
นาที10 นาทีบ้าง แล้วก็
เอาทำไมไม่ต้องแทนเนาะ
ไปทำธุระต่ออะไรเงี้ย หนูเห็นปกติเอ๊ะช่องพี่หม่อมใครมาเนาะหนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ไงเออ แต่น้องอย่าทอบแล่มันดูได้ไหมอย่างนั้น
เอาได้ดียัง
อุ้ย อย่าเสียงดัง อยู่บ้านคนเปียนจ้า พี่ว่าเน็ตพี่อะมันดีเลยทำไมต้องเสียงดังอะ
อะไรนะ
อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
ของแม่น้องมันจะคงเรียน
กล้าพูดแบบนี้ใช่ไหม กล้ามากเลยใช่ไหม กล้าเลยนะเดี๋ยวนี้นะ เออไม่ได้เลย มันขี้งกมากเลยนะหลานพี่เลยบอกว่าโทรศัพท์แม่นางนางบอกว่าไม่ใช่ของพี่นางพี่เอามาอาบแบตเตอรี่มันหมดไงของพี่อ่ะเออน้องฟ้าดูนางขี้เหนียวมาก <laughs> หลานจอมแสบนะคะมาป่วนทุกคนดูสิ คลิปเมื่อกี้มันหลุดไปเฉยเลยอะงงมาก ตกเวทีเพื่อนหายหมดเลยท่านทันไม่รู้หายไปไหนแล้วตอนเนี้ย ท่านทันท่านดีหายไปแล้วแล้วก็ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยเหรอคุยกันได้นะ ว่าไปก็นะฝนก็จะตกอึมครึมมากเลย
กินตัวละด้วย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่บ้านพี่นะน้องฟ้า มันก็จะแบบรกๆหน่อย นี่บรรยากาศ อันนี้มันจะเป็นเมื่อก่อนตรงนี้เคยทำเป็นเรียกว่าอะไรเป็นขนำน้อยไว้ขายของเนาะเมื่อก่อนตอนนั้นขายข้าวกล้องอะไรแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านเดี๋ยวพาไปเดินทัวร์บ้านอันนี้ให้ดูรอบๆก่อนอันนี้รอบๆบ้าน ก็จะรกๆนิดนึงนะคะบ้านสวนนะคะทุกคน <laughs> นางขี้งก ไม่ให้ใช้นี่บรรยากาศบ้านเราอันนี้วิวนะคะอันนี้หน้าถนนเลย ชื่อกังฟูใช่นางชื่อกังฟูจ้ะ นี่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ นี่ตรงนู้นนะคะก็จะมีร้านค้าเป็นพวกร้านขายของชำเนาะเนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เมื่อก่อนจะขายของอยู่ตรงนี้แหละไอ้หนำน้อยตรงนี้นะตอนนี้ก็คือปล่อยร้างก็ยังคิดอยู่ว่าจะเปิดทำอะไรดีแต่เวลาฝนตกนี่มันจะสาดมากเลย ฝนสาดนี่เห็นไหมดูท้องฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังตั้งเค้านะเห็นไหม นี่เห็นไหม ตั้งเค้าเลยฝนมันก็จะตกนะตอนนี้เห็นไหม บรรยากาศบ้านพี่ก็ประมาณนี้แหละน้องฟ้า ก็จะมีเด็กๆมีอะไร จริงๆอ่ะอยากพาทุกคนไปเที่ยวไอ้ตรงเนี้ย ที่หาดเนาะแล้วก็ไปที่เชิงเขา มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเชิงเขา นี่ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหมอันนี้ต้นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยหอม พี่หม่อมหนูไม่แน่ใจว่า เขาเรียกกล้วยอะไรเนาะที่บ้านหนูเรียกกล้วยหอมเขาเรียกกล้วยเตี้ย บ้านหนูเรียกกล้วยเตี้ยนะคะ ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่า ยันเนี่ยไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าดูเวลามันเป็นลูกนะ มันจะแบบ
ก๋วยเตี๋ยวสนุกจังเลย
เยอะมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวสนุก
ลูกมันจะเยอะมาก
ว่ายันเราต้องอยู่ตรงนี้ต่างหากมาแน่นี่ว่ายัน
อะไรนะคะ
นี่มาอย่างนี้นี่
มันดีเลยค่ะลูก <laughs> นางบอกว่า <laughs> มันดีเลย
วันนั้นน้องจะพูดด้วย
อ๋อ น้องจะพูดด้วย love love จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะพี่ต้อย หนูคิดถึงพี่ต้อยมากๆเลย พี่ต้อยสบายดีไหม คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ต้อย
ต้นกล้วยอร่อยมากจังเลยอร่อยอร่อยจริงๆ
หลานพี่ นางพิมพ์ไม่เป็นนะคะ นางก็จะแบบว่า <coughs> เล่นๆเนาะต้นกล้วยอร่อยมากจังเลย <laughs> นางไม่พิมพ์นะคะ นางจะพูดนะคะ เราก็เดี๋ยวนะ <coughs> นี่แหละบรรยากาศเนาะก็จะประมาณนี้
หอยทากเต็มบ้านเลยหอยทากเต็มบ้านเลยวันนี้
เนี่ยนั่งดูเลยนะฝน กำลังตั้งเขา
ไม่รู้เป็นอะไร
มืดๆเลยอะตอนเนี้ย
วันนี้หอยทากเต็มบ้านเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่รู้อะไรเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เจ็บหัวกับนาง
โอ้ย
อ่ะไม่เล่นละ
โอ้ย ทำไม
ฝนจะตกแล้วอ่ะยังต้อง <coughs> เดี๋ยวต้องลงแล้วแหละ
ตุ๊ด
<coughs> ดูเอาไหมทักคุยกับคุณต้อยหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยววางแล้วไปเดี๋ยวจะลาเวทีแล้วค่ะ
ไม่อยากลาเองอ่ะ
<laughs>
อยากนั่งไหมก็
ไม่ให้นั่งใช่ไหมจะนั่งทับเลยเออมีเก้าอี้สูงด้วยค่ะทุกคน โอ๊ย อะไรนะคะที่บ้านรู้เจ็บนะแต่นะที่บ้านชื่อหมอแง่คะเอาจริงเหรอชื่อหมอแง่ใช่ไหมหมายถึงใช่ไหม แล้วก็บายันน่ารักดูหลานกันนะมันพิมพ์ <laughs> นางพิมพ์ love love จ้าคุณสวยพี่ต้อยสวัสดีนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ต้อยขาที่แวะมาทักทายน้องนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ <laughs> นางไม่ยอมลุกให้พี่นั่งอ่ะพี่ก็เลยนั่งทับซะเลยอุ้ยดูสิฟ้ามืดตื้อเลยตอนนี้น่ากลัวมาก
นั่งนั่ง
ฉันไม่นั่งแล้วเพราะว่าเธอเปียกกระโปรงฉันเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาไม่เปียกแล้ว
เธอไปเล่นน้ำมาใช่ไหม
บอดใช่
ไม่ใช่แต่เธอทำให้ฉันเปียก ไม่ นางแสบมากเลยนะนางยอมให้พี่นั่งนะน้องฟ้าแต่นางอะไปเล่นน้ำมาจนตัวเปียกใช่ไหมแล้วตอนนี้ตูดพี่เปียกไปหมดแล้วนิสัยไม่ดี โอ้ยตายแล้วเด็กแสบ
ไม่ต้องลงเลย ไม่ต้องลงไปไหน ดูนี่
เดี๋ยวนะอ่านต่ออ่านต่อ
เนี่ย
โอ้แล้วก็
ลาที่ใจเลย
เดี๋ยวนะคะน้องหยานเป็นอิสลามเหรอคะใช่ใช่ค่ะพี่ต้อยน้องเป็นอิสลามจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอ๊ะไม่ได้มาบ้านน้องหลายวันใช่ไหมไม่เห็นคลิปน้องเลยใช่ไหมคะ
ลุกขึ้น
เด็กจัดการภรรยาเราเลยฟ้าไปไหนหลานลากน้องฟ้ายังอยู่
ลุกขึ้น ลุก ยืนนั่นแหละ
เปียกหมดแล้วฉันเนี่ยเธอแกล้งฉัน
ก็ยืนอยู่นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ
ลุกเลยค่ะลุก
ไม่รู้กันอย่างนั้น
ถ้าไม่ลุกฉันจะนั่งตักเธออย่างนี้เลยไม่ให้เธอไปไหนเลย
เหลือ
เดี๋ยวยันจะลงเวทีแล้วนะทุกคนฝนมาครึ้มๆมากเลยตอนนี้กำลังจะมาเต็มที่แล้วกำลังจะตกแล้ว
เอามาให้น้องด้วย อีโล่งออก
เดี๋ยวยังไงนะคะ
ไปนี่หนัก
ขอให้ลาเวทีก่อนค่ะโอ้ยวันนี้นะคะโดนเด็กแสบกวนนะคะทุกคน อาเจซื้อผักยังใช่เจไม่ซื้อผักเราเลย อุ้ยต้องไปส่งแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจะลงเวทีแล้วนะจ้าทุกคนขอบคุณน้องฟ้าขอบคุณเจนะคะแล้วก็ ขอบคุณพี่ต้อยนะคะที่เข้ามาทักทายน้องนะแล้วก็เดี๋ยวนะขอบคุณพี่หม่อมนะคะที่มาอยู่คุยกันนะคะแล้วก็ รอบแรกด้วยนะคะท่านซันท่านเดียเนาะท่านทันนะท่านเดียขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็พี่ช้างเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวขออนุญาตลาเวทีแล้วนะขอให้ทุกคนดูฟ้าตอนนี้ไว้นะคะ ใกล้มากๆเลยค่ะตอนนี้คือถ้าบรรยากาศจริงๆคือตอนนี้มืดอึมครึมมากเลยนะตอนนี้คือแบบกำลังมาแล้วอะ เดี๋ยวยังไงหยันขออนุญาตลาทุกคนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวก็ยัง
แหม
ข้ากับ
รีบลา
ไม่ได้
ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเรากลับบ้านแล้วเราง่ายเลยนะ
ไปเดี๋ยวเปียกเลย